ครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของลุงอํานาจครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับของพี่พัดเนาะครับอ่าแล้วก็ถ้าดูจากภาพมุมสูงจะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยตรงนี้มันเนินเป็นเป็นที่เนินแล้วก็จะไล่ระดับลงไปข้างล่างข้างล่างก็จะเป็นพื้นที่ทํานาและฝั่งด้านหน้าเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ทํานาเนาะแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นป่าประมาณกี่ไร่พี่ พี่พัดแล้วก็ลุงอำนาาครับมากี่ไร่ตรงนี้หกไร่หกไร่ครับมาหกไร่เนาะก็เป็นป่าดังเดิมเหมือนกันป่าดังเดิมอที่ช่วยกันอนุรักษ์เนาะโอ้นี่ฮะรุงวมนาจครับป่านี่ประมาณกี่ปีโอ้ตั้งแต่ปู่สางสายยาสางีตั้งแต่ปู่ยาตายายแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลุงอำนาาอายุเท่าไหร่แล้วนะครับหกสิบหกครับหกสิบหกแต่ว่าพอโตมานี่ก็เจอป่านี่อยู่แล้วครับ ปา่าตะกอนกับปา่าตอนนี้มันแตกต่างกันยังไงลุ่มนัดครับเ่อกอนไม้ใหญ่เยอะไม้ใหญ่เยอะใช่ไหมฮะครับไม้ใหญ่เยอะถูกเขาขโมยบ้างอะไรตัดไปบ้างเขาตัดตไปทําทําบ้างอ๋อทนประโยชน์รับแสดงว่าป่าที่อยู่ปัจจุบันตอนนี้ก็คือป่าที่หลงเหลือจากที่เขาตัดสมัไก่อนเนาะครับโอ้นี่ฮะไม้หลักๆจําเป็นไม้อะไรฮะไม้หลักๆก็ไม้แดงเห้ไม้แดงเนาะ ไม้แดงอ๋อไม้ไมแดงไม้ไมสแมมะแบงไม้สะแบงครับจิกเต็งนี่เยอะนี่จิกเต็งนี่เยอะเลยเนาะครับโอ้นี่ฮะจิกเต็งโอ้ใหญ่เนาะเนาะอืมสมบูรณ์มากฮะแต่ว่าป่าตรงนี้เนี่ยสังเกตดูเหมือนจะมีการอ๋อมีการถางบ้างอยู่างบ่างครับ อแยเจไดคนทำนะเจอยู่ป่าไดกับเลงเลี้ยงกัล้ยกัางแสดงว่าก็ปล่อยวัวเข้ามาหากินในป่านี่เหมือนกันครับโอ้คือเหมือนอาศัยประโยชน์จากมันได้อยู่เหมือนกันเนาะครับนี่รอยรอยเดินนี่กูรอยเขามาหากิบเห็ดตอนคืนไหนอ๋อก็คือเจ้าของนี่ไม่ค่อยได้ทานเท่าไรมีแต่ญาติพี่น้องที่เราไม่รู้จักมาเก็บมีเห็ดอื ส่วนมากจะเป็นเห็ดอะไรครับลุงเห็ดโคนครับอ๋อเห็ดโคนครับเห็ดไข่เนาะครับอืมเราวจ็พวกเห็ดละงอกมีไหมเห็ดละงอกเห็ดละงอกมีถัดถึงหน้ามันหนอออ้เห็ดละงอกขาวเห็ดละงอกเหลืองอหรเนาะครับมันจะขาวดังเห็นพี่พี่พัดบอกว่าไฟมันเคยลามไหมมาแถวนี้มันมีลามมาบ้างไหมฮะลาม,มลามเหมือนกันแต่ ทุกปีสามปีแล้วไม่ค่อยลามมาสองสามปีแล้วไม่ลามมาเนาะก้านได้แล้วโอ้นี่ฮะเห็นชัดเจนเลยเนาะเนี่ยไม้ติดเต็งเยอะเลยครับมีคนมาขโมยตัดไหมลุงขโมยเหมือนกันขโมยเหมือนกันเนาะครับป้องกันยังไงทีนี้ป้องกันป้องกันยังไงก็คือไม่เหลือแล้วไม่ไปแล้ว สมัยก่อนนี่เนาะแต่ว่าช่วงหลังๆน่าจะไม่ค่อยมีแล้วเหมือนพี่พัดบอกว่าเมื่อก่อนมีแต่ดีมีมีมีแล้วครับก็คือคนก็ช่วยกันดูแลเนาะครับวยกันดูแลฮะจิกเต็งนี่เนาะ้นี่ฮะใหญ่เนาะนี่หนึ่งพี่พัดโอบหน่อยประมาณหนึ่งโอบได้เนาะโอ้หนี่เกือบหนึ่งโอบฮะเนี่ยนิดเดียวเองเนาะใหญ่มากครับเนี่ย โอ้สูง,สงด้วยคือตรงนี้นี่เห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าจะเป็นส่วนมากจะเป็นจิกเต็งเยอะมากโอ้แถวนี้ผมทาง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 แล้วก็มันเปียนเตียนหน่อยอ๋อก็คือทางทางต้นเล็กๆออกบ้างครับลุงมีคการปลูกเสริมไหมลุงหรือว่าเออไม่ไม,ไ,มไม่เคยเสริมไม่เคยเสริมเลย ก็ปล่อยไว้แบบนี้ปล่อยธรรมชาติเลยต้นไหนที่มันรอดก็ไว้ไว้ต้นไหนที่ไม่มีประโยชน์ก็ตัดทิ้งครับบ้างครับ,รบอ,อาจจะไหนที่ไม่มีประโยชน์อย่างเช่นต้นอย่างนี้นี่ตัดทิ้งได้โอนี่นต้นอะไรครับเนี่ยไม่รู้มันเป็นอา่าคือบางต้นเนี่ยเนื้อไม้อาจจะไม่มีเนาะครับก็ตัดทิ้งบ้างเอาไปใช้ประโยชน์บ้างใช้ประโยชน์บ้าง ไอ้ที่เอาไปทําคอกวัวก็ไม้จากที่นี่ไม้จากตรงนี้ครับอืลุงทําไมถึงลุงถึงมีความคิดที่จะอนุรักษ์ไวนะ้ฮะโอมันเก่แล้วอืมเหมือนช่วงก่อนหน้านั้นนี่เขารื้อป่าเนาะอืมแล้วเขาก็อยากจะปลูกยางพาราเพราะว่าเห็นว่าได้เงินง่ายได้เงินง่ายครับแ,แต่ทําไมลุงถึงไม่เอาป่าออกเหมือนเขา ที่ทำนาก็มีแล้วครับปลาก็คือส่วนปลาสิอ๋อก็คือมีที่ทำนาไว้ตังหากแล้วครับครับตรงนี้ก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ครับอืม<ป>อืมอันนี้คือไม้สะแบ,บเงเนาะครับอันนี้ไม้ประดูเนาะเนาะไม้ประดูปีพี่น่าจะประมาณกี่ปีครับลุงว้แถวแถวนี้ไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบปีเนาะครับครับ,รบแต่ว่าไม้ จิกไม้เต็งทานาน่าเนี่ยไม้แดงเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีได้เพราะว่าสมัยเด็กเนี่ยผมมาเนาะผมก็ขับมอไซค์หรือเดินมาสมัยก่อนก็เห็นแล้วนะพวกนี้เนาะอือวูดตรงนี้สวยฮะเนี่ยนี่เห็นชัดเจนมากอืสวยคือสังเกตดูดีๆถ้าเกิดว่าเราถางพวกไม้ต้นไม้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 เล็กๆครับ คือถ้าเป็นไม้เล็กๆออกเนี่ยแล้วเหลือไว้แต่ไมใ้ใหญ่ๆแบบนี้แล้วมันโดนเหมือนมันโดนแสงสว่างเนาะครับมันก็โตอ่ะมันก็โตวไวเออโตวไวคือข้างหน้านี่ลุงจะสางออกบ้างถางออกบ้างอืเพราะว่าเหมือนเป็นที่ผูกวัวควายเนาะอือืแต่ว่าทางด้านในนี่ก็ยังนุรักษ์ไว้อยู่ครับนี่มาดูตอลงอุงนี่ยอันนี้ คนขโมยหรือว่าลุงเอาไปใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์ครับอ๋อไปใช้ประโยชน์ทําอะไรฮะเนี่ยโอ้ทาไม้ฟาบ้านเนาะไม้จิกเตงเข้าไปทําอะไรฮะโดยปกติเตงไม้จิกเตงก็เอาไปทําตรงทําขางอะไรอ๋อส่วนมากเขาไปทําเสาไหมพี่พัดเออทําเสาเนาะทําแผ่นกระดานได้ไหมครับเนาะโอ้นี่แถวนี้เห็นชัดเจนเลยฮะนี่สวยงามมากพี่ม<ะ>ผมิขางอะ่ะจูเล็กๆโอ้ อันนี้เห็นชัดเจนมากสวยงามมากคือถ้ามันโล่งแบบนี้นี่มันจะเห็นชัดนะว่าเป็นต้นไม้ที่มีทรงสวยนี่ฮะโอ้ต้นพลวงหรือต้นยางกุ้งเนาะเนี่ยสวยืมไมก่อนเนี่ยเวลาเราไปนาไปสวนนี่เขาเอาใบใบนี่แหละเนาะห่อข้าวเนาะห่อข้าวไว้กุง้งเนี่ย อ๋อข้าวฮะนี่โอ้ใหญ่นะสูงมากมีสิบสามสิบเมตรได้นะครับโอ้นี่สวยงามมากฮะเนี่ยไม้แดงก็สวยถ้าเกิดว่าหลายปีก่อนหรือนี่โหคงน่าเสียดายมากน้องลุงเนาะโหรือเป็นเดือนนู่นแบบห,หรือออกหรือออกไมาเล็เกๆเอาไปเผาให้วัวครับ โอ้ oh, สมัยก่อนก็คือรือร้อตัวเล็กๆออกครับตัวเล็กๆออกเอาไว้เฉพาะไว้เฉพาะตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ครับอือคือถ้าสมัยก่อนถ้าเอารถมาเนี่ยไม่เหลือเนาะอือไม่เหลือแต่ว่านี่ใช้แรงใช้แรงคนอือใช้แรงคนมันก็เลยเหลืออือนี่ฮะดูวันนี้ต้นแดงนะสวยงามมากอือือ แล้วพื้นที่ของลุงนี่ก็แบ่งบางส่วนทําเป็นเลี้ยงวัวเนาะลุงมีวัวกี่ตัวลุงไอตัวที่เลือที่คอกนี่สามตัวสามตัวเนาะที่บ้านอ๋อมีที่บ้านด้วยครับที่บ้านอีกตัวหนึ่งตัวแก่อ๋อเลยเอาไปเลี้ยงเลี้ยงไว้ครับแต่ว่าจริงเห็นอาจารย์วิเชียนว่าถ้าเรามีป่าแบบนี้เราก็สามารถที่จะเลี้ยงวัวได้เนาะก็คือปล่อยได้เหมื้นกันเนาะนี่ตัวนีอ๋อเข้าป่าเลย ดังว่าลุงก็เอาก็คือช่วงไหนที่ลุงปล่อยวัวเข้าป่ายายก็ปล่อยแล้นอ๋อปล่อยได้ใช่ไหมครับโอ้โอดูไม้แดงฮะอยู่ในคอกวัวโอ้ดูมูลข้านี่ไม่ต้องพูดเลยเนาะลุงเนาะเคยมีคนมาขอซื้อไหมลุงซื้อเหมือนกันขายเหมือนกันเนาะขายเหมือนกันม,ม,มีมีจะมีจะขอกับขอครับ แต่บางทีก็มีขออืเอาไปทําบุญเนาะบางคนก็เอาไปบริจาคให้วัดเนะาะฝั่งนี้ยังเป็นของลุงอยู่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นของลุงเอของน้องครอ๋อแสดงว่าของน้องลุงกับ,บของลุงติดกันครับของลุงมีประมาณหกไร่ของน้องมีประมาณเท่าไหร่ของน้องนู่นเพราะก็คือขยายออกไปข้างนอก ข้างหลังอีกใช่ไหมครับประมาณกี่ไร่น่าจะถึงสิบร่ไหมพี่พัดไม่ไม่ถึงสองคนนะไม่นึงมั้งน่าจะห้าไร่ได้ไหมอ๋อสองเจ้าใช่ไหมอืมอืมสองเจ้าพี่น้องสองคนเนี่อ๋อก็คือรวมกับลุงด้วยสามคนอก็แบ่งกันอีกสองคนก็แบ่งกันประมาณห้าไร่ประมาณห้าหกไร่เหมือนกันเนาะเมื่เสร็จก็น่าจะอยู่ราวๆสามคนก็อยู่ที่ประมาณราวๆสิบสองไร่สิบเอ็ดสิบสองไร่แต่ว่าของน้องนี่เขาไม่ได้ S <S เขาไม่ได้เาก็คือไม่ได้เอาออกใช่ไหมเขาไว้แบบนี้เหมือนกันเนาะเขาไว้ท<อ>ับพมมนนเฝ้าหเว้ยไม่เหลือไม่เหลือเขาว่าไม่เหลือนี่หมายถึงมีคนมาขโมยหรือว่าน้องเอาไปน้องตัดไปทําอย่างอื่นะฮะคนมาขโมยเนาะอ๋อแสดงว่าช่วงก่อนก่อนก็มีคนมีโจรมาขโมยเยอะเหมือนกันนี่เนาะนี่เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันถนนมันไม่ได้ ะดวกสบายแบบน no no mm hmm> ี้เนาะกกลางฝ่ากลางฝั่งนะครัขนขึ้นมาเทียนี่ต้องขึ้นขึ้นมาขนาดนีครับอ๋อก็คือตอนนี้ก็คือเหมือนเขาคล้ายๆก็ทํารั้วไว้เรียบร้อยหมดแล้วก็คือจะออกไปฝั่งนู้นก็เจออีกเจ้านึงออกไปฝั่งข้างหน้าก็เจออีกเจ้านึงงขึ้นมาเส้นใหญ่อคือมันออกไปไม่ได้เนาะมันเป็นทางตันอืฮะตอนมีทางขียนทางอะไรในปางครับโอ้โหนี่ฮะ สวยงามมากพื้นที่ของลุงอำนาจเพราะว่าลุงลุงมีเพื่อนที่เขามีป่าไหมแล้วเขารื้อออกมีไหมฮะไม่มีครับไม่มีเนาะครับแต่ว่าของลุงเป็นป่าอยู่แล้วก็เลยอนุรักษ์ไว้ครับแต่เห็นเวลาไปเห็นเจ้าอื่นที่เขาปลูกยางพาราแล้วนี่เคยได้คุยกับเขาบ้างไหมลุงคุยเป็นไงบ้างคับลุง เขาว่ามันดีมันดีมันดีมนดมนดไม่รื้อแล้ว<ง>ไม่รื้อแล้วก็คือถ้าเกิดว่าคิดได้ตอนนั้นก็คือไม่รื้อเนาะครับไม่รื้อแล้วคือตอนนี้นี่ผมเห็นหลายคนที่ปลูกยางพารานี่เริ่มมีปัญหาแล, <c oughs> แล้วก็คือหาคนไปกรีดไม่ไหวแล้วไม่มีมแล้วไม่มีแล้วอืมแต่เราแบบนี้สบายเนาะเอออยากขายก็ขายได้เนาะขายได้อ่ามาตัดเอาเองด้วยด้วยเนาะอยากไปทําบ้านนี่ก็เอาไปทําได้ แล้วต้นเล็กๆมันก็เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติของมันเนาะครับเนี่ยดูไม้แดงครับโอ้ต้นพันชาติก็เยอะนะนี่เนาะพันชาติเออนี่นชาติเป็นเป็นกลุ่มมันครับเป็นกลุ่มมันอมุดจะกลุ่มกลุ่มพันชาติกับพันชาติครับกลุ่มไม้จิกเต็งก็บจิกเต็งเงจิกเต็งมาค่าแต้ก็เยอะเนาะครับครับโอ้นี่พันชาติใหญ่มากขนาดนี้นี่ได้เสาแล้วเนาะ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยคือตอนนี้เหมือนผมว่าสิบโมงกว่าเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ยราวๆนี่เย็นสบายเนาะมันเย็นทั้งวันครับเ,เย็นสบายผมว่าเหมือนมันร่มเย็นมากอะ่ะมันไม่เหมือนกับที่อื่นที่ไม่มีต้นไม้เนาะไปแล้วมันร้อนนี่มันเย็นสบายมากโอ้ดูต้นประดู่ทางบ้านหลังฮะ สวยมากตงดูต้นใหญ่ไม้ประดูไม้ประดูโอ้ไม้หลากหลายเนาะครับเนี่ยเห็ดมากนี่นี่รอยรอยเขาเก็บเห็ดทั้งนี้อ๋อเห็ดปลวกใช่ไหมครับอ๋อเนี่ยได้ยินได้ยินคนมาตะโกนหากันเนาะแล้วมันมีคนมาเก็บเห็ดเยอะเก็บเห็ดเยอะเป็นทางอะไรครับลุงทางเกวียนสมัยก่อนไงอ๋อทางเกวียนสมัยก่อนเนาะอืมเนี่ย รอยเ,เขาเดินจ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 นเตียนแล้วนี่อคือมันลงเตียนแล้วเนาะอือฮะอืแต่ลุงก็อนุญาตให้คนอื่นเข้ามาหาเห็ดหาอะไรได้เนาะอ่าอือแต่ว่าไม่อนุญาตยังนงอยถูกการอนุญาตวันเนาะอ่มคือก็ไม่ได้ห่วงห่างแต่อย่างไดเนาะแต่อยู่ห่วงหามอืาแต่อย่าเอาไปเยอะอยาขุดอยากขุดไปอเช่นพวกดอกกระเจียวดอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับต้องอนุรักษ์ไปบ้าง มาถึงตรงไหนฮะลุงพื้นที่นี่พื้นที่พื้นที่อ๋อของลรมาถึงตรงนี้มันจะมาถึงแถวนี้เนาะครับนี่ฮะโอ้ดูฮะเนี่ยไม้สวยงามมากเนาะนี่ดูลุงดูต้นนี้น้ำเต็มเลยเค็กต้นอะไรนะฮะไหเนี่ย ต้นงิ้วเออต้นงิ้วเนี่ยต้นงิ้วนี่นนโอ้ยผวันี้เขายังหานะ่ะเมล็ดมันไปปลูกนะลุงมือนเขาอยานุรักอ่ะหยาอืมหายาก,ยากมันไม่ค่อยขึ้ขนหรอกอืมขึ้นตรงนั้นต้นหนึ่งมั้งอ๋ออืมโอ้นี่พี่น้องมาาขุดมันขุดไรเนาะได้ใช้ประโยชน์จากป่าเนาะครับได้เยอะไหมพี่ ได้ได้อะไรได้มันหรือได้เห็ดโอ้อะไรตอนให้ดูหน่อยริงกีจริงกีโอ้นี่ดูหน่อยฮะนี่มันคืออะไรนี่แมงกินนูนแมงกินนูนอ่าแมงกินนูนนี่ฮะแมงกินนูนเนาะเอาไปทานเนาะโอ้ทำกับข้าวได้หลากหลายมาจากไหนนี่บ้านน้องเล็กหรือว่าโอ้มาจากสตึกเลยเหรอ โอ้มาไกลนะเนี่ยอ๋อนี่ฮะมาไกลเลยเนาะนี่ฮะมาจากสตึกจากสตึกมาถึงนี่นี่หลายโลเหมือนกันนะเนาะราวประมาณสี่สิบโลได้ไหมประมาณนั้นเนาะนี่ฮะพี่น้องมาจากอำเภอสตึกนะฮะโอ้มาไกลเหมือนกันนะลุงเนาะครับอืมนี่ฮะถ้าสมมติว่าไม่มีป่านี่ พี่น้องเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ละถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์มากแต่บางที่นี่ผมเห็นเขาก็คอล้อมไว้เหมือนกันเนาะคอล้อมครับแต่อันนี้ไม่ล้อมก็คือปล่อยให้ทุกคนใช้ประโยชน์ได้แต่ว่าต้องช่วยการรักษาเคยการรักษาอือก็คือขุดแล้วก็ต้องมีการกลบด้วยเนาะกลบอืออือสำคัญฮนะอือ แต่ว่าลุงเข้าในส่วนของโครงการกี่ปีแล้วลุงตังตจรุ่นหนึ่งนู่นอ๋อรุ่นงรุ่นหนึ่งเลยเนาะครับอ้กี่ปีแล้วลุงเกือบยี่สิบปีได้ไหมประมาณยี่สิบสามสิบปีได้เนาะครับโอ้โหยังจรุ่นหนึ่งคิดยังไงถึงเข้าร่วมโครงการเครือข่ายเขาป่าครอบเขาฮะมีนานารำนะอ๋อนารำไปชักชวนเออ มาชักชวนอืมาชักชวนว่ายังไงฮะตอนนั้นจําได้ไหมฮะจําได้อเขาบอกว่าสุดท้ายรู้เมื่อกี้เลยอ๋อเมียนเมียนเหมียนเมียนมีปลาแล้วเหมียนเมียนดกเฮยครับก็คือลุงรํามาชวนว่าเออมีปลาแล้วควรจะอนุรักษ์ไว้มาเข้าร่วมโครงการอ่าโครงการหรือเครือข่ายปลาครอบครัวด้วยกันจะได้ช่วยการอนุรักษ์ไว้ครับนั่นคือรุ่นแรกๆเนาะ รุ่นหนึ่งนู่นครับรุ่นหนึ่งเขาเขามีรูปมีอะไรถ่ายมาให้จนมันมันหายหมดแล้วครับก็คือตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าตัวเองมีป่าแล้วครับแล้วก็ได้ร่วมกับเครือข่ายที่มีใจรักป่าเหมือนกันก็เลยได้เข้าร่วมเข้าร,ร่วม,มแต่ว่าเครือข่ายเขาสนับสนุนเรื่องอะไรบ้างครับลงุงเปล่าเลย เขาสนับสนุนต้นไม้ให้มาปลูสนับสนุนพวกต้นไม้เนัอให้กําลังใจครับในการดูแลการดูแลอืก็ถือว่ามีพี่น้องที่ใจรักป่าใจรักป่าแล้วก็กลุ่มเครือข่ายเดียวกันครับที่ร่วมกันช่วยการอนุรักษ์ป่าไว้ถ้าเกิดไม่อนุรักษ์ไว้นี่เรามองภาพไม่ออกเลยนะลุงเนาะว่ามันจะเป็นแบบไหนเนี่ย นี่ฮะพื้นที่ของลุงก็จะมาถึงตรงไหนนะฮะก็ตรงนี้มันเป็นเหมือนทางเกวียนไหมลุงทางทางทางเกวียนทางเกวียนสมัยก่อนไหมทางเสร็จทางเสร็จก็ไม่ไม่มีเกวียนเดินไงอ๋อคือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีถนนเนาะครับแต่มันมีทางแบบนี้ครับแล้วก็ทุกคนก็ใช้ทางนี้เป็นทางสัญจรครับอืทางไปนาไปไร้เขา นี่สมัยก่อนก็คือใช้ทางแบบนี้แหละเนาะเดินเดินมนี่ฮะป่าอุดมสมบูรณ์มากยิ่งแต่ใครที่สามารถต่อยอดเรื่องสมุนไพรนะลุงเนาะโอ้งสมุนไพรีเยอะแยะเยอะมากเลยเนาะครับอุดมสมบูรณ์นะฮะเพราะว่าป่าแบบนี้มันเป็นป่าที่คือเป็นป่าดั้งเดิม แล้วก็สมุนไพรท้องถิ่นหรือสมุนไพรดั้งเดิมเนี่ยมันก็จะเกิดเนาะครับนี่ฮะป่าแบบนี้ป่าทางด้านหลังนี่เห็นพี่พัดบอกว่าเขามีการถางออกครั้งหนึ่งแล้วแต่พอไม่ได้ทําอะไรปุ๊บมันก็เกิดขึ้นมาเนาะเกิดขึ้นมาอืมครับคือป่าใหม่เขาอาจจะเสริมปลูกเสริมไปบ้างเนาะครับแต่ถ้าป่าเก่านี่อาจจะปลูกเสริมต้องหาไม้ที่มันสามารถ เข้ากับป่าดั้งเดิมได้มนปลูกครับครับแต่ส่วนมากลุงก็ไม่ได้ปลูกเสริมอืไม่ได้ปลูกเสริมก็ไว้เลยอย่างนี้เนาะไว้อย่างนี้เลยอ๋อนี่ที่ของลุงมาถึงตรงนี้ครับอ๋อนี่ของลุงมาถึงตรงนี้นี่นี่นี่ของลุงแต่ไปฝั่งโน้นเนาะตรงนี้ตรงนี้อือนี่ฮะเป็นที่ของลุงสวยงามเนาะสมบูรณ์มากสมบูรณ์มากลุงวางแผนว่ายังไงฮะป่าในอนาคต ลูกหลานจะให้ลูกหลานมานุรักต่อไหมหรือว่ายังไงมม่อยู่อย่างนี้แหละปล่อยไว้อย่างนี้เนาะครับก็คือแต่ถ้าเราในในอนาคตไม่มีเราแล้วก็คงจะขึ้นอยู่กับลูกหลานเนาะครับแล้วแต่เขาแล้วเนาะแต่เขาเราไม่อยู่แล้ว <c oughs> เราไม่อยู่แล้ว <c oughs> อืนี่ฮนะถือว่าเป็นความโชคดีเนาะที่รเราได้ยัง ยังเห็นป่าที่เป็นป่าที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์นี่สมุนไพรทั้งนั้นปไปดูนึกถึงลงมีสมุนไพรอะไรบ้างลุลงรู้จักสมุนไพรอะไรบ้างรู้จักอันนี้เก็สมุนไพรเหมือนกันนี่นี่เป็นสมุนไพรเหมือนกันน้อ,อสนงสมุนไพรเหมือนกันอ๋อคือสวนมาจะเป็นสมุนไพรเนี่ยเนาะเขาเรียกต้น เออน,นี่ก็สมุนไพรสมุนไพรครับไพ่ทั้งนั้นแหละคือมันต้องเข้าใจเนาะต้องเรียนรู้นี่นถึงจะสามารถเราไปใช้ประโยชน์ได้นีอ่อันนี้ก็สมุนไพรครับมนไพ่ทั้งนั้นอ่าลุงฝากหน่อยครับลงุงฝากหน่อยใครที่มีป่าแล้วแล้วก็วางแผนจะคุนป่าเพื่อปลูกยาพาราหรือปลูกไม้ชนิดอื่น,นๆลุงฝากไปนิดหนึ่งฮะอยากให้ทุกคนมาปลูกป่าอนุรักษเหมือนลุงไงครับ มีความสุขเนาะความสุขเห็นตรงไหนก็มีความสุขโอเคที่นากบที่นาครับที่ป่าก็ที่ป่าสิครับก็คือแบ่งไว้เป็นโซนโซนเนาะโซนโซนมีป่าก็ยังคงป่าไว้คงป่าไว้ทำนายได้เหมือนเดิมนะได้เหมือนเดิมอแต่ว่าก็ต้องแบ่งไว้เนาะครับโอเคลุงขอบคุณมากครับ